วัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้อยู่กับช่องเกมเมอร์สุดตึง ผมก็คลิปแรกสำหรับการ stream เกมครั้งนี้นะครับ ถ้าถึง ห้าสิบ ผู้ติดตามเนี่ยมันบอกว่าจะไลฟ์สดได้ มันจะปลดล็อกไลฟ์สดใน YouTube ครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาไลฟ์ให้ทุกคนดูครับ ไลฟ์กันเต็มๆไปเลยหนึ่งชั่วโมง นี่นะครับ ก็วิลเลียมอัฟตันที่โดนชุดสปริงล็อกบีบทรมานตายทรมานมากนะครับ เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลย คืนสามนะครับอ๋อเอาตัวอัดคลิปไว้ตรงนี้ ผมก็มีทีมงานนะครับไหนอะสวัสดี นะ
Uh, hello, hello. Uh, for today's lesson, we will be continuing our training on proper suit handling techniques.
อ่ะมาสิ
When using an animatronic as a suit, please ensure that the animatronic parts are tightly compressed and fastened by the spring locks located around the inside of the suit.
โอ้ยไปไหนเนี่ย มันใกล้เขาเกิน ไป เนี่ยเขา ก็จะเห็นว่ามีรูปชิ ก้าด้วย
It may take a few moments.
เฮ้ย
Position your head and torso between these parts in a manner where you can move and see.
เวรกรรม
Try not to nudge or press against any of the spring locks inside the suit.
มานะเพื่อน อย่านะ
Do not touch the spring locks at any time.
อย่าขอร้องขอร้อง
Do not breathe on the spring locks,
ไปแคมแปดเถอะ
as moisture may loosen them and cause them to break loose. In the case that the spring locks come loose while you are wearing a suit,
โอ้ย เล่นยาก ถ้าผม ตาย
please try to maneuver away from populated areas before bleeding out,
หรือ game over ก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมเล่นก็
as to not ruin the customer experience.
เคยผ่านมาแล้วแหละแต่มันยาก
As always, if there is ever an emergency, please go to the designated safe room.
มากนะครับ
Every location is built with one extra room and is not included in the digital map layouts programs, animatronics, or security systems.
เฮ้ ยใจเย็น ใจเย็น โอ้ อย่าเพิ่งไปไหนอะ
This room is hidden to customers, invisible to animatronics, and is always off camera.
ไม่เป็นไรนะครับ วันนี้ผมไม่ แคร์เรื่องแคมเมรามันพังนะ ครับ
As always, remember to smile, you are the face of Freddy Fazbear's Pizza.
ก็จะเห็นว่ามัน มีเฟรดดี้อยู่ หน้าห้องนะครับ นะ ปล่อยมันไปนะครับ เราจะไม่สนใจสวัสดีเฟรดดี้ว่าไงว่าไงเฟรดดี้สวยแล้ว โอ้เช็ดเค คลิปนี้อาจมีคำหยาบนะครับ ลืมเตือน คำซวยอยู่ที่ไหน โอ้ยไม่น่าพูดเลย ขอโทษ ไม่รู้อ่ะนะเพื่อน โอ้ย มันหาย มันหาย อยู่ไหนเนี่ย อยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยหวัดดีเพื่อนหวัดดี โอ้ยหาย ไม่ต้องเลย ไม่ต้องเลย รู้ รู้ จะทำอะไรรู้ มาสิ มาสิ เอ่อ ครั้งนี้ผมตายแน่ครับ นี่ครับ ตายเลยครับ ไม่เป็นไร มันเล่นยาก เนี่ยครับ ขออภัยด้วยนะครับ อันนี้ผมเป็นผู้เล่นเก่าแล้วเหรอครับ แต่ก็เล่นไม่ค่อยเก่งนะครับ ผมเล่นไม่เก่ง อ่า เมื่อกี้เครื่องดับนะครับ ไม่มีอะไร ก็ไปเล่นกันไหม ผมจะเล่นจนชนะนะครับ ผมไม่เคยยอมแพ้ใครง่ายๆ ไม่ว่าจะเป็นการจีบสาวอันแน่ล้อเล่น เฮ้ยน้อง เฮ้ย มึงก็ จังเลยเนาะ ดูน่าจะทำอะไรเราอะ อะอะอะอย่าอย่าอย่า อย่าลีอาด ถ้าแกหนีไปแล้วก็แกไปพ้นสายตาฉันแน่ ฉันคือยามดีหอหีบกะลัน เกมเมอร์ตำรวจดีหอหีบกะลัน เอ้ยไม่ใช่ยามดี นะครับก็ จะเห็นคำว่า you ก็คือผม เฮ้ยมา หนีไปไหนอีกล่ะ เนี่ยครับก็ ไม่มีอะไรหรอกครับ ก็แค่ video camera เสียนะครับ ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ มันแค่ video camera อันหนึ่งเก่าๆ แม้มันจะ สมัยไหนสมัยไหนก็เถอะ เกือบแล้วไง อย่านะ อย่านะ พร้อมแล้ว มาดิมาดิ เนี่ยครับ เห็นดวงตาตรงนี้ก็คือมันนั่นแหละครับ อ่า กลับมา แล้วเดินไปไหนนะอ๋อ ไม่เป็นไรครับ ปิดท่อไปแล้วครับ ไม่ต้องกลัวนะครับทุกคน คลิปนี้อาจจะมีคำหยาบนะครับ ก็มันก็ผมก็ไม่พูด ผมจะไม่พูด เด็ดขาดหรือเปล่านะ เกิดว่าผมกลัวจริงๆ ผมจะพูด อ่า ผมจะบอกว่าไปโหลดใน Google พิมพ์ว่าเกม Five Nights at Freddy's นะครับ เฮ้ยไปไหนแล้ว เฮ้ย ผมได้ยินเสียงเดิน ชิบหายแล้วพังทั้งสองอันเลยกู โอ้โอ้ ถ้าผมเล่นไม่ไหวจริงๆ ผมจะเลิกยุบวิดีโอนี้เลย แล้วไปเล่นภาคสอง นี่ อย่านะ สปริงเออ เออ ลูกพ่อดีดีลูกพ่อ เออแม่กูอยู่กับมึงน้อยอย่างมึงเถอะ อย่านะ วิลเลียม วิลเลียม อย่า วิลเลียม เชื่อในพลังของครอบครัว ครอบครัวนายเป็นหุ่นยนต์หมดเลย ใช่ไหม วิลเลียม มันเหงาขนาดไหนที่ต้องมาคุยกับ หุ่นยนต์ที่ โดนเนี่ย ผม จะไม่สปอยอะไรมากกับเกมนี้นะครับ ไปไหนจ๊ะ สวัสดี นะครับ ก็ จะมีมินิเกมตรงนี้นะครับ ก็ ก็สามารถมาเล่นได้นะครับ ถ้าใครอยากเล่นนะครับ ก็มันจะมีมินิเกมหรือฉากจบ อันนี้เป็นภาค demo คือเขาทำมาให้เหมือนจริงเฉยๆครับ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเสียงพังเสียงพัง ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้โห คือบอลลูนไหม มานี่ โหตีสามแล้วครับผมเล่นเอ้ยไม่ใช่หมายถึงเวลาในเกมนะครับ ไม่ได้หมายถึงของจริง ของจริงก็ประมาณ สิบแปดนาฬิกาห้าสิบ ตีนะที่ ไปไหนของมันวะ โอเคครับก็อย่าลืมกดติดตามให้ถึงห้าสิบ เฮ้ยกดไม่ได้ ว่าแล้ว ฮะสวัสดี แฟนทอมเฟดดี้ เพราะนาย คนเดียวเลยเพื่อน กดไม่ได้เพราะนาย แฟนทอมเฟดดี้กับ พวกชิก้าแฟนทอมเฟดดี้อะไรแบบเนี้ยเราต้องคอยระวังนะครับ พวกแฟนทอมฟ็อกซี่อะไรแบบเนี้ยเอ้ยเอ้ย อย่าคิดว่าฉันจะหลงกล เจ้าบอลลูนหน้าโง่ เฮ้ยกล้องเสียวิน อุ้ยอุ้ยตีห้าสักทีหกโมงเหอะ อันนี้ผมไม่ได้บ่นนะทุกคน โอ้ยท่านผู้ชมเด้อ บอกว่าไม่มีใคร อยากดูผม เออเออขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ เฮ้ยใจเย็น เฟรดดี้ เฮ้ยหวัดดีน้อง เฮ้ยลืม หวัดดีน้องบูด น้องเขาไปไหนแล้วเนี่ยอยู่ไหนวะ อย่านะ หกโมงสักที หกโมง อย่าบอกนะว่าผมจะตุยเย่ ชิปปืดแล้ว ฮิเยะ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  โอเค ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าอย่านะอุ้ย เสร็จสักที มีมินิเกมให้เล่นไหม ขอบคุณสำหรับการเล่น demo คุณได้ The Full Game มันตันแค่สามคืนเหรอ นี่นะครับทุกคนก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครอยากดูอะไรต่อก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ โอเคนะครับ บ๊ายบาย ทำไงวันนี้หรอกัน ปิดคลิปช่วยปิดคลิปหน่อยสิ